สาม ตุลานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สินมั่นคงนะตอนนี้บนหน้าเว็บของกรมบังคับคดีได้มีประกาศเพิ่มเติมนะครับ pop up ขึ้นมานะนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับต่อเนื่องนะครับจากวันที่ ประชุมเจ้าหนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้านะครับกันยายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ศาลล้มละลายกลางมีคำสั่งนะครับ ให้ลูกหนี้ผู้ทำแผน และ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ร่วมกันตรวจสอบกระบวนการ ขั้นตอนที่เกี่ยวข้องในการลงมติล่วงหน้าของเจ้าหนี้นะครับ การบันทึกผลคะแนนระบบประมวลผล และกระบวนการที่เกี่ยวข้อง ในการนี้นะครับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ จะกำหนดให้เจ้าหนี้ ทั้งที่ลงมติเห็นชอบและไม่เห็นชอบกับแผนฟื้นฟูกิจการ เข้าร่วมตรวจสอบด้วยนะฮะณกองฟื้นฟูกิจการลูกหนี้ วันละสิบสองท่านนะครับ ตั้งแต่วันที่หก วันที่เก้าถึงวันที่สิบสอง และวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลานะครับเก้าโมงนะครับถึง สิบหกนาฬิกานะครับก็มีประกาศตรงนี้เพิ่มเติมนะครับจึงขอให้เจ้าหนี้ที่มีความประสงค์ที่จะเข้าร่วมตรวจสอบ ตามคำสั่งศาลนะครับดังกล่าวนะฮะให้แจ้งความประสงค์ผ่านแบบฟอร์ม ในเว็บไซต์นะครับภายในวันที่สี่ตุลาคมภายในวันพรุ่งนี้นะฮะ เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น.นะฮะ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะคัดเลือกตามลำดับนะฮะเวลาของเจ้าหนี้ ที่ได้แจ้งความประสงค์มาโดยถูกต้องนะฮะและครบถ้วน และจะประกาศรายชื่อนะครับผู้ที่มีสิทธิ์เข้าร่วม ตรวจสอบนะฮะในวันที่ห้าตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางหน้าเว็บไซต์ของกรมบังคับคดีนะครับใครที่ประสงค์จะเข้าร่วมนะฮะตรวจสอบนะก็คลิกเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยแบบฟอร์มนะครับคลิกเข้าไปเลย นะครับ ก็กรอกรายละเอียดครับจะมีอีเมลชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนนะฮะรายที่เจ้าหนี้ของเรานะครับแล้วก็แนบสำเนาบัตรประชาชนนะครับรับรองสำเนาไปนะครับแล้วก็วันที่ประสงค์จะเข้าร่วมก็เลือกวันไปนะฮะนี่ครับ มีวันไหนนะครับตามที่เขาแจ้งนะฮะแล้วก็เลือกส่ง นะครับผม แล้วก็รอดู ประกาศรายชื่ออีกต่อไปครับสำหรับคนที่ประสงค์ที่จะเข้าร่วมตรวจสอบนะฮะการนับคะแนน การลงมติล่วงหน้าใหม่นะครับตามคำสั่งศาลนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจนะว่าการเข้าร่วมเนี่ยจะเข้าร่วมช่องทางไหนอันนี้ยังไม่ทราบครับผมยังไงใครที่สนใจจะเข้าร่วมนะก็ลงทะเบียนครับ ตามขั้นตอน ที่แจ้งเมื่อกี้นะครับสามารถที่จะคลิกลิงก์ บนหน้าเว็บ ของกรมบังคับคดีแล้วก็ลงทะเบียนไว้ได้เลยครับแล้วก็รอประกาศนะครับวันที่ห้านะครับผมลงได้วันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับภายในวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมยังไงก็ติดตามข่าวสารไปพร้อมกันครับสวัสดีครับ